สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องหุ้น KCE นะครับ บริษัท KCE Electronics จำกัดมหาชน ก็เป็นผู้ผลิตแผงวงจร PCB รายใหญ่เลย ที่หลายคนจับตาอยู่ โดยเฉพาะบทบาทในอุตสาหกรรมยานยนต์ ที่ตอนนี้มีเรื่อง EV เข้ามาเยอะมากๆ
ค่ะ เป็นบริษัทที่อยู่ในสปอตไลท์เลยนะคะ
ใช่ครับ เราก็เลยรวบรวมข้อมูลมาหลายด้านเลย มีทั้งงบการเงินล่าสุด บทวิเคราะห์จากหลาย ๆ ที่ และก็มุมมองผู้บริหารด้วย เป้าหมายก็คือมากลั่นประเด็นสำคัญกันว่า จริง ๆ แล้ว KCE ตอนนี้เป็นยังไง มีแผนอะไรบ้างกำลังเจอความท้าทายแบบไหน แล้วถ้าเทียบกับคู่แข่งล่ะ เป็นยังไง
ได้เลยค่ะ ถ้าเริ่มจากผลประกอบการล่าสุดก่อนเลยนะคะ ไตรมาส 1 ปี 67 เนี่ย ตัวเลขเหมือนจะฟื้นตัวดีนะคะ รายได้เพิ่มมา 23.4%กำไรก็โตขึ้น 37.2%ถ้าเทียบปีก่อนหน้า แต่พอดูภาพรวมยาวๆหน่อย หรือดูที่นักวิเคราะห์บางเจ้าเขาคาดการณ์ปี 68 เนี่ย ก็มีมองว่ากำไรอาจจะชะลอลงนะคะ เหลือแถวๆ 1.5 พันล้านบาท มันก็สะท้อนว่าจริง ๆ สถานการณ์ยังไม่นิ่งเท่าไหร่ ยังมีความไม่แน่นอนอยู่เหมือนกันค่ะ
พอทั้งปี เอ๊ะ ชักไม่แน่ใจ แต่เรื่องหนึ่งที่หลาย ๆ แหล่งดูจะเห็นตรงกันก็คือ ฐานะการเงินเขาค่อนข้างแข็งแรงใช่ไหมครับ อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ DE เนี่ยต่ำกว่า 1 ตลอดเลย
ใช่ค่ะ เรื่อง BE ratio นี่ถือว่าแข็งแกร่งมากต่ำกว่า 1 มาตลอด แล้วกระแสเงินสดจากการดำเนินงานก็ถือว่าทำได้ดีต่อเนื่องนะคะ
อือฮึแล้วก็ยังเป็นหุ้นที่ปันผลสม่ำเสมอด้วย
ค่ะ เรื่องปันผลก็ถือเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเลย แต่ถ้าไปดูเรื่องความสามารถในการทำกำไรหรือ GPM อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ย อันนี้ยังเป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูอยู่ค่ะ เพราะว่าโดนกดดันจากหลายทางเหมือนกัน ทั้งเรื่องค่าเงินบาทที่บางช่วงก็แข็งค่าขึ้นมา กระทบรายได้ที่เป็นดอลลาร์เป็นหลักเลย
อ่า ใช่ใช่บิวเรื่องค่าเงินด้วย
แล้วก็การแข่งขันด้านราคาที่แบบว่าดุเดือดมาก โดยเฉพาะจากผู้ผลิตจีน เราก็ยังมีเรื่องต้นทุนวัตถุดิบบางตัวที่ยังผันผวนอยู่ แม้ว่าทาง CEO จะมองว่าเริ่มนิ่งขึ้นแล้วก็ตามนะคะ ตัวเลข GPM มันก็เลยยังแกว่งๆอยู่แถวๆ 17%ถึง 23%ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือมีปัจจัยกดดันรอบด้านเลย ทีนี้ถ้าเรามองไปที่ธุรกิจหลักจริง ๆ ของ KCE เนี่ยก็คือการผลิต PCB คุณภาพสูง หรือ High Tech เนาะ ลูกค้าหลักๆ ก็ยังเป็นกลุ่มยานยนต์ประมาณ 60-70%ส่งให้พวก Tier 1 รายใหญ่อย่าง Bosch หรือ Continental พวกนี้
ถูกต้องค่ะ สัดส่วนยานยนต์ยังเยอะอยู่ แล้วกลยุทธ์ที่ผู้บริหารเน้นมาก ๆ ตอนนี้เลยก็คือการขยับไปจับตลาดที่เป็นไฮเทคมากขึ้น แล้วก็เป็นตลาด high growth ด้วย อย่างเช่น PCB สำหรับรถ EV โดยตรงเลย หรือพวกระบบ ADAS ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ รวมถึงกลุ่มใหม่ ๆ อย่าง AI แล้วก็ Data Center ด้วยค่ะ ตั้งเป้าเลยว่าจะเพิ่มสัดส่วนรายได้จากกลุ่ม High Growth พวกนี้ให้เกิน 40%ให้ได้ จากตอนนี้ที่ยังอยู่แถวๆ 20%ค่ะ
อ๋อ การลงทุนใหญ่ 8,000 ล้านบาท สร้างโรงงานใหม่นี้ก็คงสะท้อนเรื่องนี้สินะครับ ที่จะไปรองรับเทคโนโลยี HDI สำหรับพวกเรดาร์กล้องในรถรุ่นใหม่
ใช่เลยค่ะ เป็นการลงทุนเพื่อรองรับกลยุทธ์นี้โดยตรงเลย
ลงทุนใหญ่ขนาดนี้ มันมีความเสี่ยงไหมครับ แบบว่าถ้าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมาก หรือตลาด EV มันโตไม่ทัน หรือไม่เป็นไปตามคาดล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ แน่นอนการลงทุนใหญ่ก็มีความเสี่ยงเสมอ แต่ KCE เขาก็พยายามบริหารจัดการเรื่องนี้ ควบคู่ไปกับการคุมต้นทุนด้านอื่นด้วย อย่างเช่น การพยายามผลิตวัตถุดิบบางอย่างเอง หรือที่เรียกว่า vertical integration นะคะ เพื่อให้คุม supply chain กับต้นทุนได้ดีขึ้น รวมถึงการใช้ระบบอัตโนมัติในโรงงาน อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ เขาพัฒนาหุ่นยนต์ใช้เองตั้ง 150 ตัวน่ะ
โหพัฒนาเองเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีโอกาสจากเทรนด์ที่เรียกว่า China plus one ด้วย ที่ลูกค้าหลายเจ้าพยายามกระจายฐานการผลิตออกจากจีน ซึ่งไทยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งค่ะ
ฟังดูมีทั้งโอกาส มีทั้งการปรับตัวภายในที่ดีเลยนะครับ แล้วความท้าทายล่ะครับ มีอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษไหม
ความเสี่ยงหลักๆ ก็คงหนีไม่พ้นภาพใหญ่นะคะ อย่างเรื่องเศรษฐกิจโลกที่อาจจะชะลอตัว อันนี้กระทบยอดขายรถยนต์โดยตรงเลย
อืม กระทบแน่
ค่ะแล้วก็ความเร็วในการเปลี่ยนไปใช้ EV ที่แต่ละภูมิภาคก็ไม่เท่ากัน การแข่งขันที่รุนแรงจากจีน อันนี้เป็นปัจจัยกดดันต่อเนื่องเลย ค่าเงินบาทก็ยังมีผลอยู่ แล้วก็เรื่องความไม่แน่นอนเกี่ยวกับภาษีการค้ากำแพงภาษีต่างๆ ที่อาจจะกระทบลูกค้าปลายทางของ KCE อีกทีค่ะ
ซึ่งปัจจัยทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนมาที่ราคาหุ้นด้วยใช่ไหมครับ ที่ปรับตัวลงมาพอสมควรเลยในช่วงปีที่ผ่านมา แม้บางไตรมาสผลงานจะดูดีขึ้นก็ตาม มุมมองนักวิเคราะห์นี่น่าสนใจมาก คือต่างกันสุดๆไปเลย
ใช่ค่ะ ต่างกันมาก มีทั้งที่มองว่าพื้นฐานยังดี มีโอกาสฟื้นตัวให้ราคาเป้าหมายสูงถึง 85-95 บาทเลยนะคะ
โหสูงมาก
แต่ก็มีอีกฝั่งที่มองว่ายังเสี่ยงสูงอยู่ ให้เป้าแค่ 16 บาทนิดๆก็มี แนะนำแค่ถือหรือขายเท่านั้นเอง
ต่างกันขนาดนี้มันสะท้อนอะไรได้บ้างครับเนี่ย
ดิฉันคิดว่าความเห็นที่ต่างกันสุดขั้วแบบนี้อาจจะสะท้อนมุมมองที่ไม่ตรงกันมากๆ เกี่ยวกับจังหวะเวลานะคะ ว่า KCE จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากตลาด EV หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้จริงเมื่อไหร่ หรืออีกมุมหนึ่งก็คือความกังวลว่าแรงกดดันด้านราคาจากจีน หรือความผันผวนเศรษฐกิจโลก มันจะรุนแรงกว่าที่ฝ่ายที่มองบวกเขาคาดไว้หรือเปล่า มันเลยทำให้ประมาณการกำไรในอนาคตต่างกันมากค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือมองอนาคตกันคนละภาพเลย ถ้าเทียบกับคู่แข่งในไทยอย่าง HANA หรือ SVI คร่าวๆ KCE อาจจะเด่นเรื่องกำไรกับปันผลมากกว่าหน่อย แต่ก็เหมือนจะผูกกับยานยนต์เยอะกว่าเพื่อน
ใช่ค่ะ ความเสี่ยงอาจจะกระจุกตัวกว่านิดหน่อยถ้าเทียบกับ HANA หรือ SVI ที่ลูกค้าอาจจะหลากหลายกลุ่มอุตสาหกรรมมากกว่า
สรุปแล้ว KCE ก็อยู่ในจุดที่ น่าสนใจนะครับ ฐานะการเงินถือว่าแกร่ง กลยุทธ์ก็ชัดเจนดี ว่าจะไปทางไฮเทค แต่ก็เหมือนอยู่ท่ามกลางความท้าทายเยอะเหมือนกัน ทั้งเศรษฐกิจโลก การแข่งขัน และก็ปัจจัยภายนอกอื่น ๆ ที่คุมไม่ได้
ถูกต้องค่ะ ก้าวต่อไปของ KCE ก็คงต้องวัดกันที่ความสามารถในการนำกลยุทธ์ที่วางไว้เนี่ยไปปฏิบัติให้เกิดผลจริงได้เร็วแค่ไหน แล้วก็ต้องบริหารจัดการความเสี่ยงจากความผันผวนต่างๆ ให้ได้ดีด้วยค่ะ
ก็น่าคิดต่อนะครับว่า นอกจากเรื่องเทคโนโลยีกับการคุมต้นทุนแล้วเนี่ย KCE อาจจะต้องสร้างความได้เปรียบพิเศษอย่างอื่น หรือที่เรียกว่า moat อะไรขึ้นมาอีกบ้าง เพื่อให้ยังเติบโตได้อย่างยั่งยืน ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือด แล้วก็ตลาดโลกที่ไม่แน่นอนแบบนี้ต่อไปครับ